ทักทายสบายดีครับ สวัสดีครับเมื่อนี้พ่อตู้นิด ที่พาไป หาเลขหาเบอร์ <laughs> เพื่อเป็นแนวทางก็คือมักแท้เลขนี่เป็นไหนเขาจะว่า ไปหาพ่อตู้หนอมบ้านโคกองเด้อ เฮาก็มาทางลัดจากบ้าน ใหม่พัฒนาหรือบ้านโคกยาวเก่า <laughs> ทะลุออกบ้านโคกอง แยกซ้ายไปก็ไปบึงกาฬแยกขวาก็ไปนครพนมมาฮอดเฮียนพ่อตู้หนอมแล้ว ใส่เบิ่งจังไดบัดนี้
หือ
เบิ่งจังไดบัดนี้บ่นี่ไหม
เออนี่ตั้งนี่โค้งมันนี่ ให้เอาหลักหน่วยมาตั้งนี่
อันนี้มันเป็นอีหยังนี่
ฮะ
หลักหน่วยของตัวไหน
เอาอัน
ของงวดที่แล้วบ่
ของงวดที่แล้วนี่มาตั้ง เลขล่าง เอาหลักหน่วย
เลขล่างมันออกอย่างเมื่อกี้นี่
นี่เด้ ออก
6 2 6 2 6 1ออก69
69 69นี่เลข9นี่901นี่ตั้งแล้วก็ลงไปนี่
โอ
ไล่ลง้ไปนี่ก็
9แล้วก็0กับ1ตัวนี้เอา
บ่เกี่ยวอันนี้
อันนี้ไหม
อันนี้หัน เอาหลักสิบตั้ง
โอ้คำแม่น69เขาก็เอา9ตั้ง9แล้วก็นับ10 10 11 12 13 14 15 16 17
บ่แมน901 2 3 4 5 6 7เท่านี้แหละ
มันด้วยตัวเด่นออกตัวไหนบัดนี้งวดนี้
งวดนี้ฮัน เฮาก็เอาเบิ่ง นี่เด้3กับ4นี่เป็นหาเนาะนี่เด้ เป็นหานี่ มีหาชุดนี้
โอ้เอาบ่อันนี้
นี่อันชุดที่แล้วนี่ก็
เอาแถวที่สาม
ฮะ
เอาแถวที่สามแม่นบ่
นี่แถวท้ายนี่1กับ3นี่
1กับ3บวกกันเป็น5
เป็นหานี่
เด่น5แม่นบ่วัน
เป็น4เป็น4มี4กับหานี่4เนี่ยบ่เอานี่ ตัดออกให้มันเหลือแต่หา
เอา5 แม่นบ่ เป็นของเลขไหน
แต่ก่อนมันอยู่หลักหน่วยอันอยู่หลักหน่วยหานี่
เป็น
บัดเดี๋ยวนี้มันเพี้ยนยังวะนี่นะเธอแล้วนี่เห็นบ่นี่ มี6 6กับ7เนี่ยเขาตัด7ออกนี่ เหลือ6นี่6มันออก61นี่6 61อยู่พี่เนาะ69ออก61นี่มันเป็น เลขบน อันนี้หัน อันนี้มันก็เป็น ยังว่า อันนี้ก็4กับหา4กับหาก็เป็นหาเนี่ย2หานี่เด้
ถึกมันบ่วันนี้
คือ แต่ชุดนี้ก็มีหานี่ เลขวิ่งมันเด้
เลขวิ่งมีห้าบ่บนที่ล่าง
จัก มันบ่กล้าเว้าเลยเดี๋ยวนี้หันคันคือแตะกอนมาหันอยู่ล่าง
โอ้คันมันคือแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ล่างมันบ่
อยู่ล่างเดี๋ยวนี้มันอยากเพี้ยนแล้ว ยังว่ามันเพี้ยนนั่นแหละ
<laughs> ลองเบิ่งหลังเทื่อมันถือกว่านี่ เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
เฮ็ดเอาเฮ็ดแบบนั้นแหละถ่ายไว้เลย ไปพิจารณาเบิ่ง
สูตรดีแบบ สูตรสดสดอันนี้สูตรเฮ็ดเอาสูตรสดสด
ยังหลายสูตรอยู่
นะ
ยังหลายสูตรอยู่แต่หากบอกบ่ได้เดี๋ยวนี้
มีหลายสูตรบอกมันเป็นหยังมันบ่ถือโดน
มันบ่จื้อ
โอ้
มันต้อง
เอาละงวดนี้ เพิ่นว่าห้ามาแน่นอน
5กับ7 คันตัวรองคันจะได้ตัวรองเอา7
<laughs> เอาเจ็ดใส่
เอา7
สองตัวไม่ห้าเจ็ดเนาะ เต็มที่เลยบ่
เลขวิ่ง มี5กับ7สองตัวนี้ต้องมาล่าง สองตัวนี้บ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาตัวหนึ่งล่างนี่
ห้ากับเจ็ดนี่นะ
5กับ7นี่ จักจะเอาอหย่างมาใส่ ยังว่าหมู่ท่านเฮ็ดท่านแล้วอยู่
หาตัวมาใส่เอามันบ่
หาตัวมาใส่เอา เลขสองตัวนี้หัน
มื้อนี้ มาบ้านพ่อหนอมบ้านพี่ทางโคกกอง มาถาม เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนี่ยแต่เก่าเพิ่นแม่นอยู่แต่เก่าเพิ่นว่า <laughs> เป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทาง บ่ได้แนะนำเด้อเป็นแนวทาง ในการซื้อ เบิ่งหลายอาจารย์เบิ่งแต่ว่าอาจารย์นี่เพิ่นก็แม่นอยู่ เพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้ นี่เพิ่นเน้นตัวนี้นี่ ตัวใดก็พอ
แม่นเบิดแล้วนี่สองตัวนี่อัน้นี้เลขอัน
โอ
เลขสุดมันอันนี้257
ตัวนี้เพิ่นคัดกรองมาแล้ว เนี่ย เพิ่นคัดเพิ่นกรองมาแล้ว เด็ดๆเลยพิเศษงวดนี้เลย <laughs> ลูกหลานมาเพิ่นบ่เคย บ่ได้มาหาเพิ่นจะโดนแล้ว
โอ้นี่จะได้บ่อยากบ่กล้าปานใดได้มันผิดไปสองเดือนแล้ว
อ๋อแต่เก่านี่
4 งวดแล้ว
เขาก็ซ่ากันลืออยู่แต่เก่าอะไร <laughs> งวดนี้ดังเที่ยวมันโปะกันบ่
ลองเบิ่ง
บังสู้ตาย บังสู้ตาย16 กคนี่นะ เบิ่งเอาเห็นบ่ นี่ละเด็ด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  กลับหลังมาเนี่ย เดี๋ยวตัวคำนวณแหละเบิ่งอยู่ในสูตรของเพิ่น เพิ่นมีหลายสูตร เพิ่นมีหลายสูตรเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าสูตรนี้บ่เดี๋ยวเอาสูตรใหม่มาอีกบ่ยาก เบิ่ง อยู่ในหัวเพิ่น แล้วเราก็ไปต่ออีก <laughs> ดันด้นหาอาจารย์หวยอย่างเดียวเด้อมื้อนี้ <laughs> เลาะหาเซียนว่าเขาเจ้าสิอยู่บ่ ไปกันเลย ฮะ เลขบ่
นี่เด้อาจารย์เลขกัน
เอาว่าจั่งใดกับอาจารย์งวดนี้เป็นแนวทางจักหน่อยอยู่
โอ้ย
บัตรบ้านผู้กองไปได้มาเลยนี่งวดนี้อ่ะ
โอ้งวดนี้เขาได้อัน0กับ8กับ5
โอ้
ก็ได้นั่นหรอกแต่ว่าหังซื้อ05บางหัน05กับ1115นี่ล่ะ
โอ้ ตัวนี้ล่ะตัวนี้เป็นเอาหามาแน่นอนเด้ ไป เพิ่นว่างวดนี้ก็ได้
50ของสิซื้อนะสิคือ50 51ไปสิละ25 52สลัดแต่ว่าสิซื้อนะ
เป็นแนวทางของเพิ่น
แนวทางของเจ้าของ
บ่ได้สนับสนุนว่าให้ซื้อเลขซื้อเบอร์เด้อเนาะ
แต่ว่าหันล่างว่าสิซื้อ05นี่ล่ะ
เออ
บนว่าสิซื้ออัน208เพราะว่าเจ้าของฝันว่าปีงกัดแขนน่ะนะ ก็เลยปีงตัวหนึงกัดดึงออกแล้วเป็นม่องกล้องอยู่อย่างนี้ ก็เลยสิซื้อ
เดี๋ยว เที่ยวหน้าสิมาหาเจ้าเด้อ เดี๋ยวมันเถอะ
ว่าเด้อ เว้าเล่นซื่อเด้อ
เอาอีหลีเด้อเนี่ยเอา เพราะว่ามักเล่นแม่นบ่
มักเล่น
พวกเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวง
ถือบ่ถือกะยา
ถือบ่ถือกะสร้างคนมักเนาะ
คนมักเป็นแนวทาง
ข้อยน่ะถือทุกงวดเด้อข้อย
โอ้เจ้าถือทุกงวด
ทั้งบนทั้งล่างข้อยถือมาตลอด
นาน
บ่เคยว่าพลาดจักงวด
05กับ08เนาะ
จ้า
เออ
ว่าจังซี่ล่ะ
เออ
นี่รอหาเลขก่อนเด้อมื้อนี้ค่ะอาจารย์ดังก่อนว่าตัว ที่ 16 อันพ้อกันใหม่ ที่ 1 กันยา งวดนี้บ่เป็นอาจารย์ใหม่
เอาละ มาฮอดส่ำนี้ล่ะ พ่อตู้นิจก็ขอจบคลิปส่ำนี้ซะก่อนเด้อ มักกดไลค์ ถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ให้พ่อตู้นิจเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป